ผมช่วงทันข่าวทันกีฬา ตอนนี้ครับเกิดศึกผมฝั่งผมคือสหรัฐอเมริกาได้เปิดศึกปะทะกับ อิตาลีครับ ผมสามารถใช้นิวเคลียร์สามารถล้างโลกได้ เขาเปิดก่อนครับ จรวด BM-21 เปิดประเทศผมครับ
ไหนอ่ะ
ผม จาโตสมุทรครับ
ไอ้ควายก็โดน
ได้รับมอบหมายให้มาถ่ายคลิป ที่สหรัฐอเมริกากับ อิตาลีครับ
ตอนนี้ฝั่งไอ้เหี้ยกา ฝั่งอเมริกาโน่ ปัญหาเปิดด่าน
เนี่ยฝั่งอิตาลีนะฮะ
ครับ ผม ทางอิตาลี ได้รบกับอเมริกา มีการเปิดก่อนครับผมไม่ได้เปิดเขาเปิดมาผมก็เลยจะเปิดกลับครับผมกำลังเตรียมนิวเคลียร์อยู่ครับ
คิดว่าจะชนะไหม
ชนะใช่แน่นอนครับ ไม่เหลือ ผม ได้รับมอบหมายให้เป็นแนวหน้าของ ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่มีนิวเคลียร์ เต็มคลังครับ ไปครับผมไม่อยาก
ไงคิดว่าจะชนะไหม
นะ100%นะผมมีนิวเคลียร์
แล้วไม่ฝั่งนู้นเขาบอกว่าเราบุกอะ เราเปิดอะ
ก็เปิดก่อนก็ได้เปรียบไหมครับพี่
โอเค
ไปมาเต็มครั้งมาเต็มครั้ง ไป
เรามาดูฝั่งอิตาลีกันบ้างนะครับ
ทำไมเล่นแนวเฉียง
ฝั่งอเมริกานะคะ
เราอ่ะ เฮ้ยเลยก๊อกอ่ะ
เลยก๊อกอ่ะ
ตึ้มเลย ถ่ายทอดสดนะครับจากฝั่งอิตาลีนะฮะ เราไปดูทางฝั่งอเมริกา
ไอ้เหี้ยกูขอไปอยู่ไกลๆได้ไหมเออ ไอ้กลัวอะไร นี่แหละ ไอ้โอ้อย่าเล่นดิ
A few moments later.
เจอกูไอ้สัตว์
ให้แค่ปลามาดูน้ำก็
เดี๋ยว ไปต่อ ไปนี่จับงูกว้างไปบุ๊บไปเลย
F16 ออกเว้ย
เพิร์ดไปไอ้เพิร์ดจะ
ปลามาเยอะเลยเด็ก
เพิร์ดเอาหินเอาดินเรียงไอ้เพิร์ดทิ้งบอมไปเพิร์ดไป ไอ้สัตว์เจอ F16 กูไอ้เหี้ย การสูญเสีย เราฝั่งไทยขอแสดงความเสียใจ ให้กับ
เด็กชายจุติพัฒน์แพรสีทอง
ขอจบศึกแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวรอEP หน้าเจอกูแน่